สวัสดีครับท่านผู้ปกครองนะครับ <coughs> ช่วงนี้ก็ต้อง ฝากดูแลเด็กๆด้วยนะครับ ชั่วโมงนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำใบงาน วิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ระดับชั้นป สอง ในเรื่องประโยชน์ของพืชและสัตว์ในท้องถิ่นนะครับ ในใบงานนี้ จะเป็นเรื่องของพืชก่อนนะครับ เรื่องของพืช เราจะพูดถึงเรื่องพืชอย่างเดียวอย่างเดียวนะครับ ในชั่วโมงนี้ มาดูกันว่าใบงานมีอะไรบ้างนะครับ ในชั่วโมงนี้นะครับ เราก็จะสืบค้นข้อมูล จริงๆแล้วเราก็สืบค้นทางอินเทอร์เน็ตได้นะครับ มีเรื่องผ้าฝ้ายของผ้าฝ้าย แคปซูลฟ้าทลายโจร บ้านไม้สัก ผัดผักรวมนะครับ พวกนี้จะเกี่ยวกับพืช ทั้งนั้นเลยครับ มีอะไรบ้างไปดูกันในใบงานที่หนึ่งนะครับ ใบงานที่หนึ่ง ประโยชน์ของพืชในท้องถิ่นนะครับ ประโยชน์ของประโยชน์ของพืชอย่างเดียว พืชอย่างเดียว สิ่งต่างๆที่เขาเตรียมมาให้นะครับ เหมือนอย่างข้างต้นผ้าฝ้าย ยาแคปซูลฟ้าทลายโจร บ้านไม้สัก ผัดผักรวมนะครับ อันนี้ชนิดของพืช ก็คือชนิดของพืชที่ ใช้ทำผ้าฝ้ายนั่นเอง มันคืออะไรนะครับ ก็คือ ใยฝ้ายนะครับ อ่าใยฝ้ายนะครับ ที่เขามาทอมาถัก ทำให้เป็น ผืนผ้าก่อนนะครับ ผืนผ้าก่อนทีนี้เราก็เข้ามาตัดเป็น เป็นเสื้อเป็นกางเกงนะครับ ประโยชน์ของต้นพืชชนิดนี้ก็คือ ทำเป็นเครื่องนุ่งห่มนั่นเองนะครับ เป็นเสื้อผ้า เป็น ผ้าห่มอะไรอย่างนี้นะครับ เครื่องนุ่งห่มอ่านะครับ ต่อไป พอมันเป็นผ้าแล้วมันก็สามารถทำอะไรได้หลายอย่างนะครับ เป็นปลอกหมอนก็ได้ เป็นผ้าปูที่นอน เป็นผ้าม่านอะไรก็แล้วแต่ได้หลายอย่างนะครับ ต่อไปแคปซูลฟ้าทลายโจร ชนิดของพืชคืออะไร อันนี้จะเป็นพืช สมุนไพรนะครับ เป็นสมุนไพร เป็นสมุน ไพร ฟ้าทลายโจร ฟ้าทลายโจรนะครับ อย่างที่เรารู้ว่าฟ้าทลายโจรตัวนี้มัน มี ประโยชน์มีคุณสมบัติในการรักษาโรค อ่านะครับ โควิด สิบเก้า นั่นเอง ประโยชน์ของพืชชนิดนี้ ก็ ยารักษาโรคครับ เป็นยารักษาโรคอ่า ดูดูแล้วมันจะเป็นปัจจัยสี่นะครับเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคใช่ไหมอ่าอันนี้ ไม้สัก ชนิดของพืชก็คือ ไม้สักนะครับบ้านไม้สักก็คือไม้สักอ่า เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยครับอันนี้จะเป็นที่อยู่อาศัย ต่อมา ชนิดของพืชนี่ก็จะเป็นผักนะครับ ผักอะไรบ้างก็ไม่รู้ผักต่างๆนะครับอ่า ผักแครอท ผักกาดผักอะไรต่างๆนะครับอันนี้เป็นประเภทผัก ก็จะเป็น อาหารครับพวกนี้ใช้เป็นอาหารนั่นเอง ดู ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่แล้วนี่จะเป็นปัจจัยสี่นะครับในการดำรงชีวิตของมนุษย์เลยทีเดียวเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยและอาหารนะครับนี่คือปัจจัยสี่เลย ทีนี้สิ่งที่พบในท้องถิ่นนี้ก็คือให้พวกเรายกตัวอย่างต้นพืชที่ มันมีประโยชน์ที่เราใช้กันใน ท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นการเอานำมาทำเป็นของใช้ การนำมาเป็นอาหารนะครับผมจะยกตัวอย่างสักสองข้อเช่น ห้า กระติบข้าวเหนียวครับอ่ากระติบ ข้าวเหนียว กระติบข้าวเหนียว ชนิดของพืชคืออะไรครับต้นไผ่นั่นเองนะครับไผ่ครับ ประโยชน์ของพืชชนิดนี้ก็คือ ใช้ในการจักสานข้าวของเครื่องใช้นะครับทำเป็นข้าวของเครื่องใช้นะครับ ทำเป็นของใช้ ไว้ใส่ข้าวเหนียวนะครับทำเป็นของใช้ ของใช้เยอะนะครับที่ทำจากไม้ไผ่ เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น ซุม ไม่ว่าจะเป็นกระด้งอะไรก็แล้วแต่นะครับหวดโอ้เยอะมากเลย นะครับ อันที่สองที่ผมจะยกตัวอย่างก็ พืชที่พบในท้องถิ่นก็เช่น ผักกาดอ่ะนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ ผักดองผักดองนะครับผักดอง ชนิดของพืชคือผักกาด ผักกาดก็สามารถเอามาดองได้ผักอะไรอีกครับสามารถดองได้ กลุ่มอะไรก็แล้วแต่นะครับสามารถดองได้ ต้นกลุ่มนะครับประโยชน์ของพืชชนิด นี้ก็คือทำเป็นอาหารครับเราใช้เป็นอาหารประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ก็จะเยอะแยะอยู่นะครับในท้องถิ่นเราเป็นทั้ง อาหารการกินเป็นทั้ง ข้าวของเครื่องใช้นะครับเยอะมากอันนั้นให้คิดต่ออีกต่อยอดอีกนะครับข้อเจ็ดถึงข้อสิบนะครับ ต่อไปผังความคิดเรื่องประโยชน์ของพืชในท้องถิ่น ผังความคิด พืชอ่าพืชนะครับ ทำผังเหมือนอย่าง เรื่อง ปัจจัย ปัจจัยการดำรงชีวิตของพืชนะครับ อันนี้พืชมีประโยชน์อะไรบ้างนะครับ อ่า ก็จะเป็นได้ทั้ง เหมือน ปัจจัยสี่ด้านบนนะครับเหมือนปัจจัยสี่ด้านบนเลยแต่ที่จริงมันมากกว่านั้นนะ เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยอาหารครับอ่า เครื่องนุ่งห่ม เครื่องนุ่งงองูเครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย นะครับวิธีการทำผังก็ทำแบบนี้นะครับที่อยู่อาศัย เป็นการสรุป ความรู้ที่ได้รับในกิจกรรม ยารักษาโรค ยารักษาโรคแล้วก็ อาหารครับ นี่จริงๆมันก็สามารถมีประโยชน์ได้มากกว่านี้นะจริงๆมันมีประโยชน์มากกว่านี้นะครับมัน ใช้ในการ ให้ร่มเงาก็ได้นะครับร่มเงา มันสามารถ ผลิตออกซิเจนนะครับให้พวกเราได้สูดอากาศบริสุทธิ์นะครับ ได้เช่นกัน นี่ ครับ ต่อไป ก็ตอบคำถามหลังกิจกรรมนะครับก็ไม่น่าจะยากเกินไปพืชในท้องถิ่นที่มนุษย์นำมาใช้ประโยชน์มีอะไรบ้างก็เขียนชื่อพืชมานะครับเขียนชื่อพืชมาเฉย พืชในท้องถิ่นที่นำมาใช้ประโยชน์นะครับ นำมาใช้ประโยชน์เขาไม่ได้บอกว่านำมาใช้ประโยชน์ยังไงแล้วก็บอกแค่ชื่อพืชมาอันนี้นะครับ พืชประโยชน์กับมนุษย์ด้านใดบ้างก็บอกด้านนู้นด้านนี้นั่นเช่นอะไรนะครับ ด้านที่อยู่อาศัยด้านเครื่องนุ่งห่มด้าน ยารักษาโรคด้าน อาหารทำอาหารอะไรได้บ้างยารักษาโรคโรครักษาโรคอะไรได้บ้างนะครับ ที่อยู่อาศัยใช้ทำอะไรบ้างนอกจากบ้านแล้วมีอะไรอีก มีกระท่อมมีอะไรนะครับก็ว่าไปอย่างนั้นนะครับ สรุปกิจกรรมนี้นะครับก็พาเด็กๆสรุปกิจกรรมนี้ว่า เราได้รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องพืชนะครับ พืชก็จะมีประโยชน์ ต่อเป็นปัจจัยสี่ของมนุษย์เลยก็ว่าได้นะครับเป็นได้ทั้งที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคและเป็นอาหารนะครับอ่านั่นคือกิจกรรมการสรุปกิจกรรมนี้นะครับ อันนี้ ก็ไม่ยากนะครับใบงานที่สอง งานที่สอง ประโยชน์ของพืชในท้องถิ่นนะครับก็ดูว่าอันไหน เป็นพืชที่ทำมาจากพืชก็ขีดถูกถ้าอันไหนไม่ได้ทำมาจากพืชก็ กากบาทนะครับอย่างเช่นอันนี้ไม่ใช่สิ่งนี้ได้มาจาก พืชนะครับอันนี้เป็น เป็นเขาเรียกว่าวัสดุสังเคราะห์นะครับ อันนี้เขาสร้างขึ้นมาคล้ายๆมันเป็นพลาสติกนะครับ วัสดุเพราะอันนี้มันเป็นวัสดุสังเคราะห์นะครับอ่า อันไหนที่สังเคราะห์ขึ้นมาแล้วมักจะย่อยสลายได้ยากนะครับ อันนี้ ทำมาจากธรรมชาติหรือเปล่าครับยางลบ ที่จริงแล้วอันนี้ทำมาจากธรรมชาตินะครับทำมาจากยางพาราเรานี่แหละนะครับ อ่าเป็นยางพารานั่นเอง ตรงนี้ใช่ไหมนะครับอ่า อันนี้อ่าจากธรรมชาติไหมอันนี้จากธรรมชาติไหมนะครับถ้าไม่ใช่ก็กา อันนี้ใช่ไหมกระดาษทำมาจากอะไร อ่ากระดาษทำมาจากอ่าเยื่อไม้นะครับ ใช่ไหมทำมาจากธรรมชาติก็ขีดถูกธรรมชาตินะครับเยื่อไม้ อืม ต่อไป ประโยชน์ ของพืชและสัตว์ในท้องถิ่นที่นี้ก็จะพูดถึงเรื่องสัตว์อย่างเดียว นะครับ ดูซิมีอะไรบ้าง ในกิจกรรมนี้จะมีบัตรภาพสัตว์ให้หกชนิดนะครับหกชนิด อ่ามีเป็ดมีกวางมีไก่มีจระเข้มี กบมีวัวนะครับ หกชนิดนี้ ประโยชน์ของ สัตว์ในท้องถิ่นนะครับข้อที่หนึ่งเป็ดมีประโยชน์ในด้านใด เป็ดมีประโยชน์ในด้านใดครับบ้างครับอ่าเป็ดมันจะช่วย ในเรื่อง การ กำจัด ศัตรูพืชนะเช่นหอยนะครับบางทีหอยมันจะมากัด ต้นข้าวเราอะไรอย่างเงี้ยกัด พวก <coughs> พืชผักที่เราปลูกไว้นะครับ มีประโยชน์ด้าน กำจัดหอยนะครับกำจัดหอย กำจัดหอยนะครับ เป็นอาหารได้ด้วยอ่าเป็นอาหารนะประมาณนี้ กวางมีประโยชน์อะไรบ้างนะครับอ่ามันกวางก็จะ มีประโยชน์ด้าน ส่วนใหญ่เราก็ไปดูสวยงามนะครับอ่า ดูความสวยงามของมัน กวาง ส่วนใหญ่มันก็จะเป็น กวางที่อยู่ใน ป่านะครับเป็น สัตว์ที่อยู่ตามธรรมชาตินะครับ อันนี้เราก็เวลาไปเที่ยวเราก็ไปดูสัตว์ดูกวางกันนะครับ ไว้ดูเล่นนะครับไว้เพื่อความสวยงามด้านบริโภคนั้นยังไม่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าเราเอากวางมาจากอุทยานมันก็คงจะผิดกฎหมายนะครับ ไก่ มีประโยชน์อะไรนะครับด้านอะไรเป็นอาหารนะครับ จระเข้มีประโยชน์ด้านใด ครับ กบมีประโยชน์ด้านใดวัวมีประโยชน์ในด้านใดนะครับอันนี้ก็คิด คิดแล้ว ศึกษาใน Google ได้นะครับอันนี้ ต่อไปใบงานที่หนึ่งครับประโยชน์สัตว์ในท้องถิ่น ต่อเนื่องไหมเนี่ยอันต่อกันนะครับ อ่ามันใบงาน ต่อกันประโยชน์นี้ให้เราคิดเองนะครับประโยชน์ ในสัตว์ในท้องถิ่นนะครับ สัตว์ในท้องถิ่นเช่นเอามดก็ได้นะครับเลือกเอาเลือกเอานะครับผีเสื้ออย่างนี้มันมีประโยชน์อะไรนะครับ
เพราะว่า ตอนไปซื้อโทรศัพท์เนี่ย
มดมีประโยชน์อะไรนะครับ มด ไม่ใช่ว่ามันมีประโยชน์ว่ากัดเรานะครับมดมันก็เป็นตัวที่ ย่อยอ่าเป็นตัวไปกินซากอาหารน่ะนะครับ ไปกินซากสัตว์ที่ตายแล้วจะช่วยย่อยนะครับช่วยย่อยอาหาร ช่วยย่อยสลายสิ่งเหล่านั้นนะครับผีเสื้อมีหน้าที่อะไร ผีเสื้อมันก็มีหน้าที่อยู่นะครับมันจะช่วยผสมเกสรให้ ต้นพืชนะครับอ่าช่วยผสมเกสรให้ต้นพืช เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองอันนี้เลือกเองนะครับว่ามีสัตว์อะไรได้บ้าง ลองมองดูสัตว์ที่อยู่ในชนบทในชุมชนนะครับสัตว์ที่อยู่รอบตัวเรา แล้วมองหาประโยชน์ของมันนะครับเขียนประโยชน์ของมันออกมา สัตว์ในท้องถิ่นที่มนุษย์นำมาใช้ประโยชน์มีอะไรบ้างอ่ามีอะไรบ้างครับวัวควายอะไรก็ว่าไปนะครับเขียนไป ไก่เป็ดอะไรพวกนั้นนะครับได้หมดเลย จนมาสรุปนะครับกิจกรรมสุดท้าย ในเรื่องประโยชน์ของสัตว์ในท้องถิ่นนะครับ สัตว์ก็จะมีทั้ง สรุป ในแบบว่ามันมีประโยชน์อะไรบ้างนะครับ ใช้งาน ใช้เป็นอาหาร ใช้เพื่อช่วยในการกำจัดศัตรูพืชก็ได้ตรงนี้นะครับ เหมือนอย่างเป็ดเป็ดไล่ทุ่งก็เห็นนะครับเป็ดไล่ทุ่ง จะไล่ลงไป ในวิ่งนา ให้มันช่วยกินหอยกินอะไรนะครับที่มันมาทำลายต้นพืชที่เราปลูกไว้ ใบงานที่สองนี่ก็ไม่ยากครับ ให้จับคู่โยงครับโยงโยง เช่นกระเป๋าทำจระเข้ กระเป๋าหนังจระเข้ก็โยงไปหากันนะครับ หมูใช้ทำอะไรหมูอ่าเป็นทำหมูย่างหมูอะไรอย่างนี้นะครับทำเป็นอาหารได้โอเค อ่ะก็ จบแล้วนะครับเรื่อง ประโยชน์ของพืชและสัตว์ในท้องถิ่นนะครับคงไม่ยากไปนะครับ <coughs> อ่าสำหรับในเรื่องนี้ผมก็จะเอาไว้แค่นี้นะครับก็ฝากผู้ปกครองด้วยนะครับ ในการ ช่วยแนะนำ ลูกๆของเรานะครับในช่วงยุคโควิดแบบนี้ คุณครูก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับผมวันนี้ก็ขอไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ